ต่อที่อุทัยธานีกันหน่อยนะครับพูดถึงอุทัยธานีคุณนึกถึงใคร
อืม
คุณนึกถึงใครคุณสอง
โอ้ ก็แน่นอนนะคะ หนึ่งเดียวนะคะ
คุณชา
คุณชาด
คุณชา
ดาไทยเศ
า
ดา
รษฐ์นะครับแน่นอนครับเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ห้องแถวอยู่ที่อุทัยธานี
ค่ะ
อืม
คุณชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีนะครับสังกัดจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะครับนิ่งดูดายไม่ได้ไปช่วยฮะไปช่วยคนที่ติดอยู่ในอาคารเนี่ยออกมา
อืม
อืม
เป็นข่าวฮะ นี่เอาเมื่อมันเป็นข่าวก็ต้องเล่าให้ฟังนี่นะครับเนี่ยหน่วยดับเพลิงของเทศบาลเมืองอุทัยธานีเข้าระงับเหตุไฟไหม้เป็นร้านรับซ่อมและก็ติดตั้งแอร์อยู่ที่ถนนวงศาโรจน์นะครับอยู่ที่อุทัยธานีอำเภอเมืองนั่นแหละนะครับเจ้าที่ไปถึงก็เพลิงกำลังโหมไหม้ชั้นล่างควันขโมงโฉงเฉงเลยแล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายชนิดเครื่องมือช่างเตาไมโครเวฟเครื่องนวดหม้อแปลงไฟต่างๆที่ว่านี้นะครับก็ถูกไฟไหม้ คนสูงอายุ2คนเนี่ยพักอยู่บนชั้น2ของอาคาร
อืม
นี่คือปัญหาว่าอย่างนั้นเถอะนี่ตำรวจก็ไปนะครับเนี่ยเขาก็ต้องรายงานให้ทราบใช่ไหมรายงานให้ใครรายงานให้กับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับเนี่ยนะฮะรถดับเพลิงก็ไปโอ้โหนี่วิ่งวิ่งวิ่งนะทีนี้เนี่ยนะครับเนี่ยปรากฏว่านะครับคนที่อยู่บนบ้านชั้น2เนี่ยนะฮะคือนายณัฐนัยเจงสุวรรณอายุ76ปีและก็ภรรยานางสายใจปริกสุวรรณนี่คุณชาดามาแล้วนี่นะฮะวิ่งมาเลยอำนวยการในการดับไฟด้วยตัวเองเอาเลยเอาเลยเนี่ยชี้นั่นชี้นี่นู่นนู่นนู่นคนอยู่บนชั้น2นู่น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 ไป้ช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยมีเหรอมีเหรอเอาเจ้าที่วิ่งไปเอาสวัสดีนี่นะครับคุณชาดาไหนไหนไปช่วยสิปรากฏว่านะครับนอกจากคุณชาดานะยังมีหลานอีกนะหลานก็เป็นสสนะเนี่ยคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นี่นะฮะสสพรรคภูมิใจไทยอุทัยธานีเป็นหลานชายคุณชาดาก็มาช่วยด้วยสุดท้ายช่วยลงมาได้ครับ
อ๋อ โอ คุณป้า อืม
นี่เป็นไงแม่งานนี้นะ นี่คุณชาดาก็รอรับอยู่หน้าประตูตึกเนี่ยนะแม่เนี่ยครับเป็นการดับเพลิงที่ขมีขมันมากของเจ้าหน้าที่ว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้ไม่ได้
อา
ค่ะ
ว่ากันนะเพราะว่ารัฐมนตรีเนี่ยมาเองเลยนี่มารับผู้สูงอายุเดินลงมาจากชั้น2ก็มารอรับเนี่ยดื่มน้ำหน่อย
เออ
เอาพี่กินน้ำหน่อยนี่เห็นไหมดูเสื้อสิดูเสื้อ
อืม
รัฐมนตรีเป็นยังไง
ชุดไม่พร้อมแต่คนพร้อมนะคะ
เขาไปตักบาตรมานี่ทำบุญมา
อืม อ๋อนี่
เออ เนี่ย ยกมือไหว
เหงื่อแตก้ เลยดูสิ นี่เห็นไหมนี่
คุณป้าที่ไปช่วยเนี่ยชื่อว่าป้าเล็ก ใช่ไหมคะป้าเล็กแล้วก็ลุงที่เป็นสามีเนี่ยก็อยู่ในบ้าน
ครับ
โอ้โฮเนี่ย
อื
ครับเป็นไง
ม
ขอบคุณ
นี่เห็นไหม ไม่ได้มีหน้าที่ในการปราบอิทธิพลอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ไปช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยถูกไฟไหม้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน
บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ใช่ใช่ใช่
พอข่าวนี้ออกไปเมื่อวานนี้เนี่ยดูในโลกออนไลน์ในคอมเมนต์
อืม
ว่า
ขอบคุณเจ้าหน้าที่มาก อ้าว แล้วคุณชาดาล่ะ <chuckles> อุตส่าห์บิวว่าเป็นคุณชาดา
ก็ธรรมดา
เจ้าหน้าที่ด้วย คุณชาดาด้วยนั่นแหละที่ลง
ครับ
ค่ะ
พื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อื ม
เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กัน เรื่องนี้เนี่ยต้องเตือนภัยสำหรับใครที่มีลูกมีหลานเล็กๆ อายุสัก2ขวบ3ขวบกำลังอยู่ในวัยเรียนรู้ใช่ไหมคะ แล้วเด็กวัยนี้คุณผู้ชมไม่รู้เป็นไร พอเห็นช่องพอเห็นรูจะชอบเอามือไปแหย่เอามือไปเสียบ หรือไม่รูในร่างกายเราชอบเอาสิ่งแปลกปลอม เครื่องเล่นบ้างเอ่ยของเล่นยัดเข้าไป
ครับ
อ๋
ล่าสุดน้องคนนี้ชื่อว่าน้องแก้มยุ้ยอายุ3ขวบเล่นลูกปัดอยู่แล้วเธอก็เอาลูกปัดใส่เข้าไปในโพรงจมูกค่ะ
ว้าย ลูก อื้อฮือ
ปู่ย่าเห็นเข้าตกใจเพราะว่าพยายามจะบอกให้น้องเขาสั่งขี้มูกละอ้วกออกมาตั้ง2ทีไอ้ลูกปัดเจ้ากรรมเนี่ยมันก็ไม่ออกคุณผู้ชมเลย
โธ่ลูก
อืม
เรียกกู้ภัยกู้ภัยก็มันดูดิลูกในส่องดูจมูกสิไม่เห็นแล้วไม่เห็นลูกปัดแสดงว่ามันเข้าไป
อืม
ในช่องของจมูกเลยลึกแล้วนะคะเนี่ยค่ะน้องแก้มยุ้ยอยู่ในอาการตกใจมีปู่ย่าดูแลอย่างใกล้ชิดในที่สุดกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะคะไปนำตัวส่งโรงพยาบาลไปยังห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ
อืม
ไปสอบถามคุณย่านะคะคุณป้าสุมารีบอกว่าหลานสาวโซนน่ะตามประสาเด็ก หยิบลูกปัดออกมานี่ในที่สุด๊จะช่วยได้แล้วนะลูกปัดลูกเนี้ยใหญ่เหมือนกันนะคะ
โอ ยลูกเล็ก แล้วมันแบบม
ครับ
แล้วโพรงจมูกเด็กก็เล็กนิดเดียว
ันดูลื่น ๆ ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
น้องเขาเนี่ยหยิบลูกปัดมาเล่นแล้วจากนั้นเนี่ยยัดเข้าไปในโพรงจมูก
อา
เสร็จแล้วเอาออกเองไม่ได้น้องก็ตกใจแบบย่าอะไรไม่รู้ติดจมูกหนูเอาออกไม่ได้ย่าเองก็ด้วยอารามตกใจคุณผู้ชมสั่งนี่ลูกสั่งขี้มูกออกมาปรากฏก็ไม่ออก
อา อืม
ไม่รู้ทำอีท่าไหนจนน้องเขาอ้วกออกมาน่ะ
ครับ
ก็ยังไม่ออกนี่แหละค่ะเลยรีบแจ้งกู้ภัยโชคดีนะไม่เป็นอะไรมากนี่ค่ะโอ้โหแก้มชื่อน้องแก้มยุ้ยนะ
แก้มยุ้ยยุ้ยจริง
เออ
แก้มยุ้ยยุ้ยจริง
ฟาร์มหนูก็แก้มยุ้ย
อืม
ยังตกใจอยู่
อื
ครับ
ม
นะก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่มีลูกหลานเล็กๆระวังด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ เด็กเล็ก ๆ อะ 3 ขวบ หนูสั่งออกมา ฮึ ฮึ ออกมาลูก ทำไม่เป็นหรือเปล่า ก็เลยยิ่งลึก สูดเข้าไปอีกนะคะ เออ เอ็นดู อะ ปลอดภัยนะคะ